นี่ครับ สวยมากนะครับผม ยิ่งค่ำก็ยิ่งมีคนเยอะนะครับ นี่ครับผม โอ้โห กลุ่มวิ่งมาราธอนขึ้นมานะครับผม กลุ่มวิ่งมาราธอนขึ้นมาเยอะมากทุกคน นี่นะครับผม นี่ทุกคน กลุ่มที่วิ่งมาราธอนนะทุกคน นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม ตอนนี้ต้อมกะยืนอยู่ที่สกายวอล์คที่เชื่อมกับห้างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 6 โมง 25 นาทีนะครับผม ของวันที่ 30 นะครับ นี่ทุกคน ตอนนี้ทางห้างนะครับผม เขาก็ประดับไฟนะครับผม อยู่ตรงสกายวอล์กนะครับผม ที่เชื่อมต่อกับห้างนะครับผม เห็นไหมทุกคน สวยมากนะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ นี่ทุกคน เป็นสีเหลืองทองอร่ามเลยทุกคน นี่นะครับ โอ้โห ฝั่งหลังนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับผม นี่ นี่ครับผม สวยมาก เห็นไหมทุกคน สวยมากทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเข้าไปในห้างนะครับ ในห้างนี่ก็สุดยอดนะครับผมนะ ต่างชาติจะมาถ่ายรูปกับมุมที่เป็นตัว X นะครับผม ต่างชาติเยอะมากทุกคน
เขาลงไอจี
นี่นะครับผม มุมนี้เป็นมุมยอดฮิตมากทุกคน นี่ครับผม <laughs> ตรงประตูทางเข้า จุดที่เชื่อมกับรถไฟฟ้านะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับผม ยิ่งค่ำก็ยิ่งมีคนเยอะนะครับ นี่ครับผม โอ้โห กลุ่มวิ่งมาราธอนขึ้นมานะครับผม กลุ่มวิ่งมาราธอนขึ้นมาเยอะมากทุกคน นี่นะครับผม นี่ทุกคน กลุ่มที่วิ่งมาราธอนนะทุกคนนะครับ โอ้โห ไส้กรอกทุกคน ต่อคิวเลยทุกคน ไส้กรอก เดินทางกลับทุกคน หิวข้าวนะครับผม มา ตอนนี้ต้อมก็เข้ามาในระบบสถานีแล้วนะครับผม เราจะไปที่เพชรบุรีนะครับ นี่ ชานชาลาที่ 2 นะครับ นั่งรถไฟประจำช่วงนี้ทุกคน <laughs> สะดวกสบายนะครับผม นี่ครับ จากสีลมไปเพชรบุรีก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสถานีนะทุกคน 27 บาท ครับ มาต่อแถวกันนะครับผม อีก 3 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนไปถึงสถานีเพชรบุรีนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ต่อแถวนะครับผม ต่อแถวแถวนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่สถานีเพชรบุรีนะครับผม ตอนนี้ต้อมกามาถึงสถานีเพชรบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ เดินทางสบายนะครับผม ช่วงนี้สะดวกมากๆ นะครับ เพราะว่าเดินทางด้วยรถไฟนี่มันกำหนดเวลาได้นะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นสถานีเพชรบุรีนะครับ เดินทางจากสถานีสีลมนะครับผม แค่ 27 บาทนะครับ ใครที่อยากจะไปเที่ยวงานนะครับผม ใครที่อยู่ในแถวนี้นะครับผมนะ ใกล้ MRT เพชรบุรีนะครับผม ก็สามารถเดินทางไปได้นะครับผมนะ งานกาชาดนะครับ นั่งรถไฟไปสะดวกกว่านะครับผม แต่ว่าตอนกลับนี่ โอ้โห คนนี่เยอะแน่นอนนะครับ กะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพี่ FC นะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ